ตัวคนเดียวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครก็แสนจะสุขสบายตามใจตัวเองไว้ อยากเที่ยวก็ไป ไม่ไหว อ่ะแม่จัดไปเลยดีกว่า
ผมช่วยร้องนะ
เขาเป็นนักร้อง
อ๋อคุณแม่เป็นนักร้องด้วย
ค่ะค่ะเคยร้องเพลง แม่จำไม่ได้เหรอ
นี่พอพอพอ สารแม่
เล่นกันอย่างนี้บ่อยไหมครับนี่
ไม่เล่าอยู่ที่บ้าน
เล่นกันอย่างนี้บ่อยไหม
แม่นั่งแม่นั่งก่อนแม่นั่งก่อน
บ่อยว่ะเออเล่นกัน
บ่อยบ่อยเพราะว่าแม่ชื่นชอบสนุกสนาน
คุณพัดเขามีเรื่องราวอีกเยอะ
อ๋อเหรอเหรอ
เดี๋ยวไป
อ๋อทำไมมารอตั้งแต่บ่ายสองแล้วหงุดหงิด
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะย้ายเข้าไปคุยในบ้านกันต่อดีกว่าครับ
เอาละที่จริงๆบ้านก็อบอุ่นนะเมื่อกี้เราในระหว่างที่เบรกกันอยู่เนี่ยเราถามพัน
คุยฮะ
ว่าแบบว่าปกติถ้าสมมติพันไม่มีงานก็จะญาติพี่น้องก็จะมาร้องรำทำเพลงอย่างนี้
ใช่ถ้าแบบว่าเราอยากกินเลี้ยงกันวันเกิดใครหรือว่าไม่ทำอะไรกันวันนี้อยากกินนู่นกินนี่ก็จะมาจัดคาราโอเกะแบบนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วเด็กๆก็จะมายืนเต้นกันตรงนี้แล้วนั่งกันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันเป็นความสุขซึ่งซึ่ง
ใช่
ซึ่งเอาตรงๆนะ
อบอุ่น
ฉันเกิดมาฉันไม่เคยเจอ จริงจริงจริง
เศร้าเลยอ่ะ
คือออกไปเจอแบบ จริงป่ะ
ครอบครัวเขาอยู่นี่ครอบครัวเขาอยู่นี่
แล้วการชัยเคยมีไหมฮะ
อยู่คุณมาอยู่ที่นี่เลยนะ
ขอทิชชู่ให้มดดำหน่อย
เมื่อกี้เขาบอกเลยคุณพ่อเป็นวงพลาสติกใช่ไหมฮะนี่ผมมีรูปมาให้ดู
ไหน
นี่
ใช่
เทปยังคะตอนนั้น
ยังไม่แน่
อ๋อตั้งแต่ก่อนก่อน
อ่านะฮะอันนั้นคือเป็นคุณพ่อเป็นคุณพ่อเป็นนักร้องวงพลาสติกส่วนคุณแม่นะฮะเล่นยิมนาสติก
ไหนดูดิ
คุณพ่ออยู่วงพลาสติกคุณแม่เป็นนักกีฬายิมนาสติก
ลีลาใหม่ ลีลาใหม่
แต่ต้องถามบ้านก่อนแม่เป็นคนตลกอย่างนี้แม่เป็นคนอารมณ์ดี
ตลกทะลึ่ง ทุกอย่าง
จริงเหรอ แล้วอยู่กับแม่เวลาที่บอกว่าพันเครียดก็จะมาคุยกับแม่
คือคือเราคุยกันทุกเรื่องเลยค่ะ
สนิทกัน
ทุกเรื่อง
ไม่ได้ถามคุณแม่หน่อยสมัยก่อนเคยคิดไหมว่าพันจะมีแววเป็นทอมไหม
มันแต่งตัวก็มีแต่ผู้ชายชุดผู้ชายที่
ไม่แต่ผมผมว่าไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะมีแววเป็นทอมหรืออะไรนะ
มันไม่ชอบมันเจอ
ดูหน้าเหมือนเด็กพม่า
ไม่มีทางทอมจะไม่โพสท่านี้ ทอมจะไม่โพสท่านี้
หน้าอย่างกับเด็กพม่า
ทอมจะไม่แบบแบบว่านี่มันเออมีเอียงคอมีอะไรอย่างงี้
เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใครว่าเป็นทอมไม่รู้แหละแต่เป็นแบบว่า ผู้หญิงที่เสื้อผ้าหน้าผมอยากจะต้องสวยต้องอะไรเงี้ยจะเป็นห่วงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมจริงป่ะ
จะเป็นห่วงเรื่องเรื่องหน้าของตัวเองมากกว่าค่ะ
อืม
หน้าไม่ปากห่วงปากเออห่วงปาก
อ๋อใช่เพราะว่าเวลาที่ออกกล้องปากมันจะเบี้ยวเบี้ยว
ไหนอ่ะ
มันจะเบี้ยวเบี้ยวอะค่ะ
ไอ้ปากไม่เบี้ยวแต่หนวดเนี่ยมันเยอะมาก
จริงเหรอ
หนวดเยอะมาก
ก็เขามีนี่มาให้ดูไง
อะไรฮะ
วี ที อาร์ วี ที อาร์
วี ที อาร์
โอ้โห วี ที อาร์
สวัสดีครับ
มีวิดีอาร์ครับ
วิดีอาร์ไปสู้เอง
เดี๋ยวครับทุกคนฟังผมก่อนเรื่องการกำจัดขนเนี่ยนะครับผมเนี่ยเคยไปจี้หนวดออกนะครับ
คุณว่าไปตอนไปจี้คุณคุณว่าคุณว่าไปจี้ตอนไหน
ไปจี้ตอน
นั่งข้างพี่มดเลย
เออมา
อ้วนไปมาได้ไงวะ
ครับ
มันหล่ออ้วนนะ
นี่ไงนี่ไงคุณดำชอบเลยเนี่ยดู
อย่างนี้ครับทุกคนครับพันนี่นะครับเป็นที่รักสวยรักงามแม่สวัสดีกันแล้วสวัสดีครับแม่
ใช่ยัง
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีแม่อีกคนแม่แม่
แม่สวัสดีครับ
แม่แม่แม่ทุนหัว
ทุกคนฟังผมนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมเนี่ยถ่ายละครกับเขาผมสังเกตเขาตลอดปากด้านซ้ายบนของเขานะครับจะมีความสามารถพิเศษกว่าคนอื่น
ทำไมฮะ
สามารถเพเยอขึ้นไปสูงกว่าด้านขวา
จริงเหรอ
ไม่รู้หนูไม่รู้ตัว
ถ้าทุกคนไม่รู้ผมมีตัวอย่างมาให้ชมนะครับอย่างนี้อย่างนี้ มาเซ่ มาเซ่
ไหนฮะ
ไม่ใช่คนนี้นะครับคนนี้ไม่เอานะครับคนนี้คนนี้ปากนี่นี่ครับดูปากปุ๊บ ไม่เอาคนนี้นะครับ อ่า
เออเออมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
ฟันมันปะ
อ๋อไม่เหมือนแบบ
ลองพูดดิ
ว่าไงจะเที่ยง
ว่าไงจะเที่ยงถ้ามันเห็นอย่างนี้ไม่เป็นนะพี่แต่ถ้ามันออกก็มันเป็น
ถ้าสมมติแบบว่าเออถ้าสมมติแบบว่าเราเราเราเผลอๆช่องทีเผลอ
นะ เห็นปะ
อ่า
เห็นปะ
น่ารัก
เป็นแล้วเป็นแล้ว
คือถึงเป็นการเบี้ยวที่น่ารักมากบางคนนะครับเบี้ยวแล้วควรจะไปแก้ไข
เอ๊ะคุณไม่จัดรายการเหรอคุณมาโผล่ที่เนี่ยฮะ
ผมลารายการมาวันนี้เพราะว่าต้องมาเซอร์ไพรส์เขา
จริงเหรอ thank you
มาผมอยากมาบ้านเขาสักครั้งหนึ่งครับเพราะว่าพันนะครับบอกว่าถ้าเกิดผมมาแถวนี้เราจะไปทานข้าวกัน
ไปอยู่เย็น
อยู่เย็นนี่ครับ
นี่ไง
เพราะบ้านเขาอยู่แถวนี้
เอาบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
แต่คุณคุณว่านนี่เขาชอบคุณพันธ์มานานแล้วนะ
ชอบมากครับ
นะฮะเคยสัมภาษณ์คุณว่านคุณว่านเคยแบบขโมยรูปของคุณพันธ์ในลิปแกรมมี่ไป
จริงเหรอ
จริงครับ
ตอนไหนวะ
รูปนี้คืออย่าว่าอย่างนี้นะครับผมเนี่ยแฟนตัวจริงครับผมเนี่ยครับใช้เป็นวอลเปเปอร์ถือทุกวันนี้
นี่
เรื่องจริงเหรอว่าน
อ๋อสวยรูป
รูปนี้ผมชอบมากผมต้องเอามาขึ้นเป็นรูปหน้าจอของผม
จริงเหรอ
ครับผม
มีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเอารูป
เลิกแล้วเลิกแล้ว
ยังไม่เลิกครับ
คุณว่านนี่เหมือนผมเลยฮะผมก็ชอบคุณว่าดำมากก็เอารูปขึ้นมา
ตอนนี้ก็จัดขน
ตอนสมัยสาวๆเราที่เป็นเด็กนักเรียนรู้สึกไง
โอ้
ทำไม
คนเราโตขึ้นแล้วมันก็อะไรพวกนี้
อีว่านชอบผู้หญิงอย่างนี้นะที่จริง
ด้วย
ชอบผู้หญิงอย่างเงี้ยแนวเงี้ยอีว่าน
เดี๋ยวมาหลงเสน่ห์เรา
เออ
เขาหลงอยู่แล้ว
อีว่านชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แม่อีเนี่ยชอบชงหลายทีหลายคู่แล้วระวังนะไอเนี่ยไอเนี่ย
ใครใครใคร
ไอเนี่ยไอตัวดีตัวดี
ตัวชงตัวชง
เขาเขาเป็นคนที่อายจริงนะเวลาทานข้งทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกองถ่าย
คือผมไม่แน่ใจว่าขี้อายหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็จะไปทานกับคุณแม่อะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะเกณฑ์พลพรรคของเขาไปแต่ก็คุณแม่เนี่ยจะเป็นแนวที่เรียกว่าไปจัดอาหารส่วนตัวมาเป็นอาหารที่เราเองบางทีอาจจะเข้าไม่ถึงเป็นอาหารแปลกๆนะครับเช่นแบบว่า เหงือกไม่ต้องหงอกนะครับ คือพันเนี่ยเวลาขำมากเขาจะงอกเขาจะแบบ แม่ก็งอกเหรอครับไม่กรรมพันธุ์เหรอครับ
อ๋อเวลาถามเลย
ไม่ไม่ไปเหรอ
โอ้
เป็นบางจังหวะบางจังหวะ
แม่ตลกมากแม่ชอบมาก
แม่นี่เอาใจผมมาเลยวันนั้นเข้าฉากด้วยกันผมต้องเป็นฉากมั่นกับรถเมย์รถเมย์นี่เล่นเล่นเป็นเจ้าแสงคำแม่เล่นเป็นเจ้าแสงเพชรแสงเขาเขาเซตของเขาเอง
เออแม่เล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
ไอ้ต้าคือคนไม่มองไอ้พี่ไอ้ต้าไอ้ต้า
เกณฑ์เกณฑ์สามร้อยห้าร้อย
ได้ห้าร้อย
ได้ห้าร้อย ไม่ต้องติดใจเลยใช่ไหม
แสงเพชรเลยเหรอ
เจ้าแสงเพชรเจ้าอะไรเพชรของเขาเขาคิดเอง
แล้วแม่เล่นสู้ตายเลยไหม
สู้ตายครับเล่นเล่นเกินงานอ่ะเล่นเกินงาน
ก็มีพูดไหมในฉากมีพูดไหมฮะ
ไม่มีการไว้เลยวันนี้แสดงสองทับ
นี่ไงนี่
ไม่ต้องติดไวเลสไง
ได้ห้าร้อยเลยสองหมื่น
พูดอะไรก็ได้
คนคนที่ดูเรื่องทัดดาวบุษยาเนี่ยฝากผมมาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเจอพันช์ให้บอกด้วยว่าตอนแต่งเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารักมาก
จริง
เหมือนกับเป็นแบบว่าเป็นทอมที่น่ารักคนหนึ่งน่ารักแบบชอบแต่พอแต่งผู้หญิงนะครับเหมือนกับกระเทยเด็ก
มันก็กระเทยเพิ่งแตกตื่น
ใช่เขาก็เลยบอกเฮ้ยตัวจริงเขาน่ารักด้วยอย่าไปคิด
ช่วงตกใจความเป็นกระเทยใหม่ๆเอ๊ะผู้หญิงผู้ชายไง
แต่ชุดเหมือนกับชุดชุดมันอาจจะไม่เข้ากับเขา
ไม่เขาไม่ชินเขาไม่ชินเขา
มันดูหวาน
สุทัศน์ไง
แต่ว่าเวลารูปเวลาเขาขึ้นบีบีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นรูปที่แบบน่ารักถ่ายกับแกะกับแมวกับอะไรเขาจะเป็นคนแบบ
จริงๆแล้วเขาเป็นคน
หวานมาก
ไม่แต่ว่าเราถามกันค้างไว้
อะไรอะไรค้างอะไรค้างอะไร
เขาบ้าง
โอ้ มีแฟน
แม่มีไหมเออเจอ